Give Me Five สนับสนุนโดย Baby My Oil และ Baby My Lotion สูตร Smooth and Nourishing ใช้เป็นประจำเพื่อผิวเนียนนุ่มอ่อนเยาว์
อยู่กับรายการ Give Me Five นะครับกับพี่ตีวิเชนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดอนุบาลกันนะฮะอนุบาลเด็กโข่งนะฮะแต่ว่า
ใช่เหรอ
มีเด็กตัวน้อยๆอยู่อีก 7 คนนั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจาก
อ่าฮะ
TheTrainer ครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไง
คือ
นะฮะเราดูเป็น
ไม่เคยรู้สึกตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อะไรสักอย่าง นะฮะ
ครับ
เป็นเด็กโขงไงพี่เราเป็นเด็กโขงนะ
ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่าเริ่มจากแถวหน้าเลยครับมาจับไปสาวสวย
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงครองขวัญมงคลค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องแจนค่ะ
น้องแจนครับ
สวัสดีครับ
ต่อเลย
ผมชื่อเด็กชายศิรวิทย์ภูมิใจกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องพอตเตอร์ครับ
ครับต่อเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันตาพันธ์และเด็กกันจันใจชื่อเล่นชื่อน้องวันสาย
น้องวันใสครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรมัชโนดมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพลินค่ะ ขอบคุณค่ะ
พลินครับต่อไปเลยครับ
คนนี้นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีทัศน์รัตนศรีไทยชื่อเล่นชื่อข้าวปั้นครับ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดิลิเลียนอัลฟอร์ชื่อเล่นชื่อน้องดีค่ะ
น้องดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกุรุโสพลครับชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์ครับ
ฮะและน้องไอซ์นั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
ฮะ อืมใช่เลยพี่
เอาสวัสดีด้วยดิเร็ว
สวัสดีครับเชนครับ
โอ้ยตัวยักษ์ทั้งคู่เลยนะ
เดี๋ยว ให้น้องๆพูดเสียงดังๆหน่อยแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวพูดดังๆกันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าไมค์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราไม่ต้องหันขึ้นไปพูดนะครับหรือน้องพอตเตอร์อยากจะขย่งขึ้นไปพูดก็ได้นะ
จะดีเหรอพี่ จะดีเหรอเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าถามน้องๆดีกว่าว่า
ครับ
รู้สึกยังไงครับที่ได้เป็น1 ใน 7ของ TheTrainer ฮะอ่า
ใครตอบก็ได้นะใครอยาก
ใครอยากตอบก่อน
ตอบก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยยกมือพอตเตอร์ครับ
พัฒครับ
ตอบดีมากเลยน้องพอตเตอร์
ยัง ยัง
ทวนคำถามครับ
อ๋อตัวคำถามนะครับอ๋อพี่เชถามไปน้องพอตเตอร์หน่อย
รู้สึกยังไงครับที่ได้เป็น1 ใน 7ของ TheTrainer ครับ
ก็ดีใจครับที่เข้ามา1 ใน 7ของ TheTrainer ครับ
ครับ
น้องพอตเตอร์อายุเท่าไหร่ครับ
6 ขวบครับเมื่อ
6 ขวบ
นี่
กี้บอกไปแล้วเอ้ยยังไม่ได้บอกใช่ เริ่มครับหนูเริ่มจุ๊บๆครับ
นะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครว่าน้องพอตเตอร์ถ้า
มา ครับ
น้องพอตเตอร์ทำอะไรไม่ดีพวกเราจะว่าพี่เช
เหรอฮะ
นะครับโอเคไหมโอเคนะ
ครับ
โอเคไหม Give me five
ฮะ
ไม่โอเคมั้งครับ
แน่เป็นไงล่ะ
อย่าคนอื่นนะเอาพี่ๆมั่งข้างหลังนะรู้สึกไงบ้างที่ได้เข้ามาเป็น1 ใน 7ของ TheTrainer
ตอนแรก
ครับ
ใครก่อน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 
เขาปั้นก่อนก็ได้เขาปั้นก่อนก็ได้
สุกันไหม
ครับ
มา
ตอนแรกผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ครับ
แบบพอเข้ามาสักพักก็เริ่มแบบ เริ่มคุ้นเคยกับพี่เทรนเนอร์แล้วเหมือนเพื่อนๆครับ
อือฮึ
จะพูดไงต่อดี
ดีใจมันเป็นประสบการณ์ดีๆใช่
ดีใจอ่ะ
ครับ
ไหม
ดีมากนะ
ไอซ์ครับ
นะครับไอครับ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นรายการ
อือฮึ
TheTrainer ที่มีคนดูเยอะด้วยครับ แล้วก็เหมือนกับว่าได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยครับ
อืม
อ่าฮะอ่ะน้องดีล่ะคะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็เราก็ได้ไปออดิชั่นแล้วก็ได้แสดงความสามารถแล้วก็คณะกรรมการก็ให้เราเข้ามาค่ะ
คือแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะน้องเชถึงได้มา
นี่นะฮะ ครับ เดี๋ยวถามน้องคนนี้ดีกว่า
ถามน้องวันใสหน่อยพอลิน
เป็นไงฮะอ่ะน้องใส่ก่อนก็ได้ไหม
ก็
เป็นไงฮะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าก็ได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วย
นี่ครับ
พี่ปกติแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าน้องวันใสตัวเล็กมากแต่วันนี้ไม่รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าน้องวันใสตัวใหญ่ขึ้น
ครับ นะฮะ
ใหญ่กว่าหมวกเยอะเลยเห็นปะ
มา
เราเล่นเราเล่น พอลินครับ
ตอนนี้ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
พอลินก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ในวันที่ออดิชั่นที่รู้ว่าตัวเองเข้ามาในรอบ7 คนนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ตั้งใจร้องตั้งใจเต้นในวันนั้นมากเลยค่ะก็
อืม อืม
อืม
ทุ่มเทมากเลยค่ะ ในการซ้อมในวันนั้นค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเองก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้าใน7 คนค่ะ เพราะว่ามีแต่คนเก่งๆเต็มไปหมดเลย
อืมฮึ
นี่นะฮะ
มีเพื่อนๆอีกเยอะไหมที่แบบมาออดิชั่นกันแล้วไม่ได้
มีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเหลืออีกคนหนึ่งนะพี่
เยอะแบบเลย
อะไรนะ
เหลืออีกคนยังไม่ได้พูดเลยฮะ
อ่าฮะ
เน่
น้องแชน
เน่
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ได้
อืมฮึ
ตอนที่ออดิชั่นก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะก็ทำเต็มที่ค่ะก็เลย
อือฮึ อืมตื่นเต้นจะขนลุกเลยดูสิเนี่ยโอ้
ใช่ที่ไหนล่ะใช่ที่ไหน
ขึ้นมาเลย
ว่า พูดถึงความ
คิดถูกคุณตั้งใจบอกคิดถูกไม่นั่งข้างพี่
อ่ะฮะ
และใครจะ
ตีเนี่ย
ทำไมฮะ
ใครและในมนุษย์โลกนี้ใครจะมีขนสีเขียวอะครับ
เออเนาะ
เอเลี่ยนนะคะผม
นี่
อ๋อใช่เอเลี่ยน พัตเตอร์ก็มีสีเหลือง
อ่า
วันนี้น้อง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 ก็ตั้งใจดูกันหน่อยละกันนะฮะก็เราจะพยายามอธิบายสิ่งที่น้องๆพูดกัน
อ่า ครับ
นะครับให้พูดถึงบรรดาพี่ๆ
ครูมั่ง
TheTrainer บ้างดีกว่าที่แบบประกบคู่กับเราแบบเอาใครอยากพูดบ้างเนี่ยเอางี้รู้สึก
อ่า
หนู
ประทับใจยังไงน้องพอลิน
อ่า
ประทับใจพี่อิมมากเลยค่ะก็เพราะว่าพี่อิมเขาเป็นคนตลก
เขียนดี
อ่า
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เน่
เขาแค่บอกว่าร่าเริงของเขาค่ะ แต่ว่าเขาร่าเริงมากแล้วก็
เหรอ น้องเป็นเด็กดีนะเนี่ย
acting
อ่าครับ
รักพี่ค่ะรักพี่
อ๋อ
อ่านะฮะเออ
เอาโตๆบ้างเนี่ย
มา
ประทับใจใครบ้างเนี่ยน้องดีประกบคู่กับใครนะ
พี่กอฟเบญจพลค่ะ
อ่าฮะครับ
ก็ชอบที่พี่กอฟเขาสอนร้องสอนเต้นแล้วก็สอนการ entertain นะคะ
อืมนะได้ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นจากพี่กอบมั้ยหรือได้มุกได้อะไรในการเล่นตลกเลยจากพี่กอบมั้งไหม
ค่ะ ไม่มี ค่ะ
นะฮะ
อ่ะก็ว่าไปแต่แน่นอนคือน้องๆเขาได้แบบได้โชว์ความสามารถกันแล้วหรืออะไรเงี้ยมีอันหนึ่งที่อยากจะถามอันนี้ส่วนตัวนิดนึงนะฮะมีฉายากันบ้างไหม
ครับ
มี
นั่นไงมันต้องมี
มีคนตั้งฉายาด้วยค่ะ
นี่
ตึกตึก
ใครเป็นเจ้าพ่อที่แบบตั้งฉายาให้ชาวบ้าน
พี่ไอครับพี่ไอพี่ไอ
แย่งเด็กเนี่ยครับ
พี่ไอ
พี่ไอครับพี่ไอยังไงครับพี่ไอครับ
พี่ไอครับแต่พี่ไอยังไม่ได้ตั้งให้หนูเลยพี่ไอ
มันคืออารมณ์ชั่ววูบที่มันตั้งขึ้นมาได้พอดีครับ
อ๋อแล้วก็แต่ชั่ววูบที่ใช้ยาว ใช่ไหม
วูบที่ยาวมากครับ
พี่ไอครับ
พี่ไอตั้งฉายาให้ใครมั้งครับ
อ่า
ทุกคนเลยค่ะยกเว้นมันใส่กับพอตเตอร์ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างเช่นอย่างน้องแจน
ลอรี่ใสอ่ะ
มีไหม มีฉายา
มีเติมเลยค่ะ
คือมันนึกไม่ออกครับมัน
เอาที่ออกอากาศได้อะ
พี่ดีก็คืออย่าง
เออ
โครงกระดูกเดินได้ครับ
ของพี่
โครงกระดูกเดินได้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
พี่ดีมีอีกอันหนึ่ง
ทำไมฮะ
พอแม่
นะครับแต่เป็นอันเก่าแล้ว
อันไหนครับ
ยำปลาดุกฟูครับ
ยำปลาดุกฟู
ครับ
ดูน่ากิน
เขาไม่คิด
เพราะหัวพี่ดีมัน
ดีเหมือนกันนะ
ไป
ฟูอะครับ
เออ แล้วน้องพัตเตอร์อ่ะ เนี่ย
พอตเตอร์ไม่มีครับ
อ่า
จริงเหรอ
แต่ตอนนั้นจำได้นะว่าพี่แจนตั้งให้จำไม่ได้แล้วนะครับ
อ้าว
พี่จันเคยตั้งฉายาให้น้องพัตเตอร์ไหม
เฮลิคอปเตอร์ ตีอะไรนั่นอะ
ตี
ตีอะไรนั่น
ตีน้อยตาชั้นเดียว
ขอบคุณครับที่ตั้งฉายาให้
ตีน้อยตาชั้นเดียว
หนูด้วยหนูเอง
น้อยชื่อเพื่อนผม
แล้ววันใส่อะคะมีฉายาไหม
ลาลี่ใสหล่อลี่ใส
ฮะ ฮะ
ฮะ
หล่อลี่ใส น้องก็ชอบฟันหล่อย่าหนูไม่ได้
จริงเหรอก็ดูอย่างนี้ก็ไม่ค่อยหล่อนะ
เปล่า
หล่อเป้า
หล่อฟันหล่อค่ะไม่หล่อหนูไม่หล่อน้ำนมหักไปแล้วแต่หนูโยกแล้วแต่หนูยังไม่หัก
อ๋อ อ๋อแล้ว
โยกไม่ให้
นะฮะ
ไม่ดึงออกมาจะได้เลือดไหล
เงินไหล
แล้วพี่อ่ะพี่มีฉายานั่นไหม
อ่า
มีค่ะ
อะไรฮะ
ไอ้กับเขามาที่
ก๊อตน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
หมู หมู ทำไมอ่ะ
หมูข้าวปั้นอ้วนครับ
ฮะ
นี่อ้วนเหรอเนี่ยโอ้ยถ้าเขาปั้นอ้วนเจนี่พ่อหมูแล้ว
มาโอ้โห นะฮะ
ทำไมถึงได้ฉายานี้มา
อืม
หรือไปเต้นโชว์พุงให้น้องๆดู
ใช่
นั่นไง
เคย
ที่เขียนเขาว่ารูปที่พุงอ่ะแล้วเขาก็เอามาเปิด
เขาเรียกระบำหน้าท้องไง มันเป็นการฝึกอย่างหนึ่ง
แต่พี่ตีโชว์ดิครับ
อุ้ย อยากโชว์สักหนึ่ง
เหรอ
คือเดี๋ยวก่อนคือ TheTrainer มาถ้าใครคิดว่าเอ๊ะจะได้สาระหรือแบบได้อะไรแบบที่เป็นทางการมากน้องคิดผิดนะครับเรามาสนุกกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้โปรโมทอัลบั้มทีเดียวเลย
อ่าฮะ อ่า ครับ ใช่ฮะ เต็มเต็มเลย
ระบอมหน้าท้อง
เราคุยกันไปก่อน
อืม
อ่ะมีใครอย่างน้องดี
ห นูด้วย
น้องพอลิน ฉายาอะไรคะ
ลิงใส่หมวกกันน็อก
ใช่ครับลิงใส่
ฮะ
หืม
หมวกกันน็อกครับ
ฮะทำไมฮะ
เหรอ
ก็
ก็ดีนี่ดูปลอดภัยดี
หาว่าหนูเป็นลิงอ่ะ
ทำไมอ่ะหน้าเหมือนลิงเหรอ
เปล่าหนูส่วนเหมือนลิง
นี่ก็ลิง
ไม่ได้หน้าเหมือนลิงจะสวยเหมือนลิง
เหรอ
เด็ดมากพี่
พี่ติ๊กก็มีฉายานะรู้ป่ะ
อะไร
พี่ติ๊กก็มีฉายานะ
อะไรคะ อะไรคะ
อะไรฮะ
ลิงยักษ์
อืม
ลิงยักษ์ใส่แว่นโต
เออ
เออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ของพี่เชก็มีนะรู้ว่าอะไร
เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
เชอิโงะ เคยรู้จักเคอิโงะตามหาพ่อป่ะ
เออรู้จัก
เนี่ยไม่ใช่กัน
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ มา
เอาว่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวมาพูดถึง